พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องพระเพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ กับผู้ประสบภัยพี่น้องเฮานะครับแผ่นดินไหวทาง เมืองหลวงเฮานะครับทางกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็แพร่กระจายไปเกือบทั่วประเทศแล้วพี่น้องครับตอนนี้นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ประสบภัยนะครับทั้งผู้เสียชีวิตนำนะครับทั้งผู้บาดเจ็บพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนพี่น้องครับไปเหตุงานเหตุการณ์เหตุงานอยู่หมองอันตราย ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ กลับบ้านเฮามาพักมาผ่อนซะก่อนเด้อนะครับเงินค้ำ หาได้อยู่ดอกพี่น้องเฮาแต่ว่าชีวิตนี่เกิดมาศาสตร์เดียวพี่น้องครับ รักษาชีวิตเจ้าของไว้ซะก่อนพี่น้องเฮานะครับเป็นกำลังใจให้สุผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้เจ้าของควายเพิ่นสิเปิดจักโตนะครับราคาสิเป็นจังไดนะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ครับบิวครับภูมิใจควายไทยครับอยู่บ้านกุดลังตำบลกุดลังอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามครับ
มื้อนี้เฮาจักรายการนอ
มีเอ่อ ผู้ผู้สองครับ
ผู้สอง
ครับเปิดหนึ่ง โชว์หนึ่งแล้วก็เมียตัวหนึ่งครับ
ตัวเมียอีกหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวผู้สองตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ
ครับ ครับมีมีแต่สวยๆครับมื้อนี้
เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเพิ่นว่าสิเอาไว้ประจำขวากประจำรักเพิ่นเอาไว้ปั้นเดินสนามอีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮานะครับ นี่เลยพี่น้องเฮานะครับเอาเบอร์โทรไปต่อนะครับ
ครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
แมนครับไอายหรือติด
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับ
ครับหรือทาง Facebook อะบิวภูมิใจควายไทยครับกับภูมิใจควายไทยครับ
อ่า อ่าฝากติดตามเพื่อนน้ำพี่น้องเฮานะครับทาง
ครับ
Facebook เด้อพี่น้องเด้อ อ่าบิวภูมิใจควายไทยภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แล้วก็ภูมิใจควายไทยนะครับภาษาไทยคือกันพี่น้องเฮานะครับเนี่ยมีสอง Facebook พี่น้องเฮาเขามาติดตามนะครับเขามาสอบถามพูดคุยได้สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ทางไกลนะครับบ่สะดวกที่โทรเบอร์พี่น้องเฮาอ่าโทร Messenger หรือโทรไลน์มาตามที่เบอร์ที่ให้
ครับโทรไล่มามึงมาข้อมึงก็ได้ครับ
ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาตัวแรกแหกมันเฮา
ครับ ตัวนี้เป็นอนาคตสายประกวดครับเป็นอนาคตพ่อพันธุ์พร้อม
ครับ
เป็น สายเผือกครับเป็นลูกแก้วฟ้าครับก็แม่ไอ้เต้าหู้ครับ
แม่เต้าหู้อยู่ไสครับ
แม่เต้าหู้อยู่สิริปัญญาฟาร์มนะครับเด้อตัวแม่เพิ่น
แม่เต้าหู้เพิ่นอยู่สิริปัญญาฟาร์มนะครับ
ครับอยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะ
แม่เพิ่นส่วนสูงสูงร้อยสี่สิบหกครับผม
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบหก
ครับไอ้
นะครับ
ควายตัวนี้ อายุสิบสองเดือนครับ
หนึ่งปีพอดีพี่น้องเฮา
หนึ่งปี หนึ่งปีกว่าๆนี่แหละครับสิเขาสิบสามเดือนครับ
ครับ ป้าดตัวทางเขาไหม
สายประกวดครับบ่มีตำหนิจังแนวครับ
พี่น้องเฮานะครับผู้ใดอยากได้ สายควายเผือกยักษ์พี่น้องครับแล้วก็เป็นควายยักษ์ควายงามนะครับเป็นควายที่อมตะนะครับ เป็นควายที่มีถ้วยรางวัลพี่น้องเฮา ที่เป็นควายเผือกนะครับที่สู้กับควายดำตัวแรกของประเทศไทยพี่น้องครับก็คือแก้วฟ้าพี่น้องเฮา
ไม่ยับขึ้นไหม
นี่นะครับลูกเพิ่น
ขึ้น
ทายาทเพิ่นตัวผู้พร้อม
ให้เพิ่นเบิ่ง
ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาแล้วก็เอาไปคุ้มฝูงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเป็นพ่อทัพรับผสมพี่น้องเฮา ช่วงนี้คือปั้นเดินสายประกวดได้เลยพี่น้องครับ
แม่นครับ
ปวดหน้าตาทางเขารอมาก
มันแม่นแต่สมัยตะกี้ก็สองสามแสนหมดครับช่วงนี้
โอ้ยเนาะเกิดบ่ทันราคาควายตอนนั้นเนาะ
แม่นครับ ว่า
<laughs>
พวกไก่สำเร็จสมัยตะกี้สองปีบ้างหัน
เนาะ
ครับ
โอ้ยบ่โดนจังเม็ดเด้อพี่น้องเด้อสองปีที่แล้วนะครับราคาเคยตกอยู่สองสามแสนพี่น้องเฮาต้องมีละสองแสนอัพเนาะ
เขาส่งกลางๆสิ <laughs> แม่นครับ ครับส่วนสูงสองสูงร้อยสามสิบห้าเด้อครับ
ร้อยสามสิบห้าอายุสิบสองเดือนกว่าๆพี่น้องเฮา
ครับ ครับปีหนึ่งครับถือว่ามาดีอยู่ครับ
มาดีพี่น้องครับสำหรับควายเผือกโค่นเขาใหญ่เนาะ
คนเขาใหญ่ครับไอ้
โค่นเขาใหญ่นะครับหน้าตาดีหน้าตารอเลย
ไล่กาเลยครับ
ชมพู่เลย
ชมพู่เลยไข่สวยครับไข่เพียงดีครับ
พี่น้องเบิ้งนะครับพุ่น โอ้ย ชมพู่ทั้งตัวเด้อพี่น้องเด้อกะบ่มีเลย
เชื่อง แม่นครับเจ้าเนื้อพร้อมได้ไอ้สูงพร้อมเจ้าเนื้อพร้อม
สูงดีกระดูกแข้งขามาดีนะครับคอแข้งคอขาตั้ง
ครับ แม่นครับ เนื้อกับมาดี
พุ่นอ่ะ ลำตัวลำตัวยาวพี่น้องครับ
แม่นครับ
เบิ่งเอาเลยพุ่น
หมอเลยเหรอครับผู้ใดสิเอาไปประกวด ไปทำประกวดไปทำบอพันธุ์นี่หมอเลยครับ
ใจการนี่เนาะ
เล็บสวยเล็บจอดเล็บชิดดีครับ
โอ้แน่นอนพี่น้องเฮาผู้ใดหาควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อพอพันธุ์ควายเผือกที่เผือกสะอาดนะครับแล้วสายดีพร้อม
ถ่าย เมียนครับ เมียนครับมึงถ่ายเป็นถ่ายมึง
นะครับ
หนาเป็นหนาเลยตัวนี้
อันนี้คือแยกแม่มาไหมยังบ่ทันได้ปั้นได้ยังเนาะ
เมียนครับบ่ได้เห็นหยังครับมาอยู่ผมได้
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สองอาทิตย์ครับ
พูดน่ะเบิ่งในเปียงน่ะ กำลังฝึกสมาธิเพิ่นพี่น้องครับเอาลูกชายแก้วฟ้าตัวนี้เฮาแบ่งจักบาทครับเนี่ย
ผมเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ห่วย <laughs> <laughs> สี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเฮา
แม่นครับ ปันบ่แพงเด้ครับเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ปันมาให้
อู้เฮากับแบ่งปันพี่น้องไปเนาะ
เอาไปเที่ยว แม่นกินเหล้าพร้อมมาสะออนของงามไปผูกินสงกรานต์พร้อม
เออ
เสี่ยงเอาไปขี่เล่นสงกรานต์
โอ้ พี่น้องเฮานะครับโอ้ลูกชายแก้วฟ้าพี่น้องครับ อ่าเผือกยักษ์แล้วก็เผือกงามพร้อมนะครับพอเพิ่นได้แชมป์แล้วก็แกนแชมป์นะครับควายควายเผือกที่สู่ควายดำได้นะครับก็มีแก้วฟ้าล่ะพี่น้องเฮาได้การอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับข้อมูลแม่จาก อย่างเมืองก็มีครับรูปหรือที่ไปเมืองตัวจริงได้อยู่
ไปเบิ่งตัวจริงได้เนาะ
แม่นครับกับสี่บอยครับ
นี่นะครับ อ่าหน้าตาแม่หน้าตาดีเดีย
ก้มหน้าลงน้อยๆเหมยหน้าสวยครับ
พูดน่ะทางเขาคนเขาใหญ่เนาะ
แม่นครับไอ้
คนเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
หน้างามครับหน้าโหนกหัวนุ่นดี
พาดไอว่ามันสิเปิดมาเจ็ดแปดหมื่น
บ่ครับ
<laughs> เอาสี่หมื่นอะไรก่อน
ปัน สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไปส่งให้พร้อมอีสานเฮานี่เนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับพ่อได้ไปเยี่ยมไปยามพ่อได้ไปมีพี่มีน้องนะครับพี่น้องเฮา
ต่อต่อรองเลยครับ แม่น
เอา เอาพี่น้องครับป่านนี้เบิ้งตัวที่สองของรายการพี่น้องเฮานะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ครับตัวนี้เป็นสาวหน่อยเนาะครับเนาะ
สาวน้อยโอ้ยยาวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับลำตัวยาวคือหมู <laughs> เป็นลูกไผ่งามครับ
ป้า ตัวคือยาวดีแถว พลายงามเป็นลูกผู้ใดคือพลายงามเนี่ย
ไผ่ไผ่งามนี่เป็นลูกไผ่แก้วครับ
อืม
ไผ่แก้วนี่เป็นลูกแสนอุทัยครับ
อ๋อมีศักดิ์เป็นหลานของแสนอุทัยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับอายุสิบสามเดือนได้
สิบสามเดือนตัวเมียเนาะนี่
แม่นครับ สิบสามเดือนกว่าครับ
โอ้ยาวอีหลีพี่น้องครับ
เกิดจากแม่ดำครับ
ป้าดตัว
ประวัติชัดเจนครับควายตัวนี้ผมก็ซื้อมาครับ หมอเพิ่นเลย
อืม
ครับหมอผสมเลย
ป้าดแข้งขาพี่น้องเฮานะครับเป็นควายเผือกที่ลำตัวยาวมากๆพี่น้องเฮา
แม่นครับ ส่วนสูงสูงร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ
แม่นครับตำหนิบ่มีครับ
รับประกันตำนี้ให้สิบสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับก็สิมีดังก็สิมีเม็ดเม็ดทั่วเนี่ย
อ่าเม็ดทั่วนะครับ
เพราะว่าพายงามเพิ่นก็เป็นควายเผือกยักษ์เนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่กาฬสินธุ์เฮา
นี่พี่น้องครับเบิ่งเอาเลยเบิ่งถ่าย
ควายบ่มีตำหนิหยังจักแนวครับ
เบิ่งถ่ายเบิ่งเงาหางเบิ่งต้นตัวลำชิงแต่สะออนคือกระดูกเพิ่นก็ดีดีเนาะ
ลำตัวครับ แม่นครับ
กระดูกดีนะครับแล้วก็ลำตัวเพิ่นยาวพี่น้องเฮาผมมักผมมักนี่มักควายยาวๆจังซี่ล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับควายสองสองตอนนี่ครับ
เพราะว่า ถ้าเฮาเลี้ยงนะครับถ้าเฮาเลี้ยงอ่าเฮาหนีบ่มุมดอกพี่น้องเฮาหนีบ่มุมคำว่าเนื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าการเลี้ยงควายน่ะถ้าพัฒนาให้มันใหญ่มันสูงนะครับแล้วก็อิงเนื้อไว้นำมันก็สิดีเนาะ
ครับ แม่นครับ ใหญ่สูงยาวครับ
ครับแล้วจุเนื้อได้หลายมองได้หลายบัดนี้พี่น้องครับว่ามันขี้โผล่โพนดิ
สันหลัง
สันหลังครับมองมันเป็นมองมันเป็นราคาเลยคือสันหลังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ข้อเพิ่นก็เป็นข้วยหาขาผมข้อมันก็จับดีข้อยาว
เงาๆเนี่ย อ่า ได้การอยู่ตัวนี้นะครับ โอ้ ผู้ใดหาแม่พันธุ์พี่น้องเฮาตัวนี้เลยอีกแม่หนึ่ง
ครับ
ขายใหญ่สำนี่เนาะว่ายืนดีตัวนี้ไหม
บาทนี้มาฟังราคาเด้อบาทนี้
เท่าไรบ้าเนี่ย
สี่หมื่นสามพันบาท
เบิ่งเนี่ย <laughs>
อันแม่นตะกี้กับแสนอัพครับ
โอ้ พี่น้องเฮาเอาผู้ใดหาควายเผือกพี่น้องเฮานะครับผมแนะนำให้ยกคูเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับมันคนละสายแล้วเนาะ
แมนครับ
คนละสายอยู่แล้วนะครับห่างกันอยู่พี่น้องเฮานะครับเป็นควายเผือกที่ห่างกันอยู่นะครับตัวนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์แล้วตัวแรกนี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องเฮา
ผสมได้ครับ ครับตัวตัวผูกระเหย้าครับตัวนี้กระเหย้าครับนี่
นะครับ เบิ่งเนี่ย โอ้แล้วหลังตรงดีเนาะ
หลังตรงดีไหมจับ
โอ้ขาไหม
จูงเป็นเมืองดูไทยเป็นไทยครับกล้วยตัวนี้แล้วก็
ขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ท้ายเงาหาง
แล้วก็ดีกินหญ้าดีพร้อม พวกน่ะหีจักรจันทร์
แน่ทั้งสั้นแล้วเป็นไดมันเป็นแบบใดคือมันห้องอีบ่
ห้องอี หีงามครับ
<laughs>
หีงาม หีว่าเป็นว่าเป็นหีเมแย่ป่ะท่อน
โอ้ อืมอืม
อันหีเมแย่นี่ดากสวดเด้ย่ำนอน
เออแม่นแล้ว
ดากสวดหมูกูมันใหญ่โพดนะ
โอ้คือโอ้คือซ่อมเมืองหักเนาะ
ส <laughs> สมโตสมโต จักรจันทร์
<laughs> เนี่ยพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
เอาลูกสาวเจ้าพายงามเนาะ
ก้มหนาลงน้อยๆ ครับ
ลูกสาวเจ้าพายงามนะครับสิบ
ครับมีเอกสารครับ
สิบสามเดือนกว่า พี่น้องเฮานะครับสูงร้อยสามสิบหนึ่งพี่น้องครับสามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
เนียนครับ สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพันบาทราคาห้องอันนี้คือราคาร่วมส่งภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม
ถ้าพี่น้องมีรถมาใส่เอานะครับก็สิถือก็นี่หลายพี่น้องเฮาแล้วก็พูดคุยได้นะครับราคาต่อรองได้ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับหน้าตาดีเนาะ
แม่นไง
หน้าตาดีหน้าตาคมนะครับตาตูบตาโปปากใหญ่ดังใหญ่ดีโคนเขาใหญ่เอิกใหญ่ไหล่กว้างดีเล็บพี่น้องครับเล็บเบื้องขอแข้งขอขาเบื้องเล็บเพิ่น
<laughs> เล็บดีครับ
ได้การอยู่ตำนี้บ่มี
ที่เด็ด แม่นครับที่เด็ดเป็นลำตัวมันแหละเงาครับ
โอ้ผู้ใดหาแม่พันธุ์เผือกเด้อพี่น้องเด้อ ได้การอยู่ตัวนี้ลำตัวยาวนะครับเอาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ บ่บ่ขาดทุนหรอกครับราคานี่เอาไปเลี้ยงม่านลูกก็เป็นสี่ห้าหมื่นแหละ
ไกลๆไกลๆนำ เอาไหมยางอ้อมวนไปแล้วเขาคอกเลยครับ
ฮัลโหล
อ่ายางอ้อมวนให้เพิ่นพี่น้องได้เบิ่งท้ายยกสูงดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่นครับ
ไปล่ะไป
ไป
ตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งให้ในอีสานนะครับเนี่ยแต่ว่าไกลๆเพิ่นส่งได้คือเก่าล่ะพี่น้องเฮา
บ่มีครับบ่มี เชื่องง่าย ครับ
เนี่ย ไปเขาคอกเลยเฮาโอ้งามงามงาม
โทรมาคุยโทรมาต่อรองโทรมาโทรข้อมาเบิ่งก็ได้ครับอยากเบิ่งตัวจริง
ครับ
เพิ่มเติม
โอ้ยาวอีหลีพี่น้องครับ
ไปลูกไป
เอาพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์นะครับที่เพิ่นเก็บเพิ่นซุ่มไว้พี่น้องเฮา นี่เลยนะครับ ป้าตัวหน้าเขาเพิ่นแม่เนาะ เพิ่นเป็นลูกผู้ใดนี่อันบิว
ครับไอ้ตัวนี้เป็นลูกวัญชนะครับ
เจ้าวันชนะ
ครับวัญชนะของเสียบอยแพร่ว่าฟาร์มครับตัวที่มันเสียไปหลาย
ครับ อืม
เป็นซักเป็นน้องบักขุนไก่ครับ วัญชนะนี่เป็นพอของขุนไก่ครับ
วันชนะเป็นพ้องขุนไก่
ครับวัญชนะเป็นลูกของถุงทองครับ
อ๋อตัวนี้เป็นน้องของ
ขุนไก่
มีศักดิ์เป็นน้องเนาะ
ครับ วัญชนะนี่พอเดียวกันกับเจ้าไม่ครับ
อืม โอ้พี่น้องเฮานะครับ ตัวนี้บ่ธรรมดาเลย
แล้วก็แม่แม่เพิ่นนี่แม่ของขวัญครับแม่ของขวัญนี่เป็นลูกยักษ์ภูเขาไฟ
โอ้ แม่ของขวัญนี่เป็นลูกของยักษ์ภูเขาไฟเด้อพี่น้องเด้อนะครับพูดนะ
ครับ
ปลาโทปลาโทปลาโทตัวนี้ไหม
สายอุทัยครับ
แข้งขานะครับใหญ่มากๆพี่น้องเฮาเล็บเล็บใหญ่นะครับ ขอแข้งขอขาถือว่าได้การพี่น้องเฮา
ครับอายุเนาะครับอายุสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
ครับสูงร้อยสี่สิบสามครับ
สิบสี่เดือนสูงร้อยสี่สิบสามพี่น้องครับ
สี่สิบสามครับ ครับฝังไมโครชิปเรียบร้อยครับตัวนี้
ฝังแล้วเนาะ
ครับ
เข้าไปย่างงานประกวดดิเหรอ เข้าได้เดินงานประกวดป่ะ
บัวไอ้กล้วยตัวนี้บ่ได้
อ๋อก็คือฝังไมโครชิปเพื่อทำประวัติพันธุกรรมเนาะ
แม่นครับฝังอยู่น้ำเพิ่นแล้วเรียบร้อย
โอ้ยืนแม่พี่น้องเฮาเบิ้งขานะครับเบิ้งขาเบิ้งแข้งเบิ้งตนตัวลำชิงพี่น้องครับ ป๊าดโถ แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเกาะ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับแม่ของขวัญ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ้งเอาในพี่น้องครับปื๊ดต้นตัวลำชิงแข้งขากระดูกกระเดี่ยวนะครับใหญ่มากๆหน้าตารอพี่น้องครับทางเขาเปิดกว้างเขานี่สิบ่ สามสี่หานิ้วหรอบ่เฮ้อ
หานิ้วไปเลย
โอ้หัวโหนกนู่น
เขาแตกดิข้วยไง
เบิ่งแน่พี่น้องครับหน้าเขาเพิ่นไหม
ตัวนี้มันข้วยยักษ์เด้อครับเด้อ
อืม ได้ก้มลงให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับพวกน่ะ อืมแข้งขา
ก็ไม้ๆนี่เอามาทายมึงว่าเป็นหยังเด้ หันมากกะแบงหันบ่มาคงกับสิปั่นจังซี่นะครับ พวก
ตัวนี้คือความตั้งใจของเขาสิปั้นเดินสนามเนาะ
แม่นครับปั่นไปโชว์ไปย่างเรียนน้ำเพิ่นครับมันมัน
เพื่อเป็นตัวช่วยโชว์คอกเขาเนาะ
ผมบ่มีข้วยโชว์น้ำหมู่จักเที่ย
โดนอะไรพอเห็นบิวไปสนามเนาะ
บ่ไอ้สองปีกว่าแล้วครับ
ว่าตะกี้ก็สิเห็นเพิ่นยางอยู่สนามอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ บ่า เสียจังได๋ล่ะเฮ้ยพี่มีแต่พี่น้องมาปั้นเอาติ
ไป ครับปีก่อนก็ไปมีแต่ไปขายเสียซอยบินซื่อครับ
ไม่ได้ไปขายเสีย
งานมันบ่มีข้วย
เอาแน่นอนพี่น้องเฮานะครับ
ครับ ตัวนี้ผู้ใดมักนำกับแบงครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าดีไง ตัวนี้
อนาคตนี่อนาคตนี่ทั้งเป็นทั้งควายยักษ์ควายงามเนาะ
ครับได้ที่ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับควายตัวนี้
โอ้ สิบสี่เดือนสูงร้อยสี่สิบสามพี่น้องครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่หัวโหนกนุ่น
ทุกสิ่งทุกอย่างคือจัง ไอเสียว่าเนาะมันอยู่ออยเนาะควาย
อ่า
ขันสีเงี้ยก็คัก
ดู <laughs>
<laughs> มันต้องอยู่กับออย
เออ
เอออาหารและยาตีแล้ววะ
อาหารและยาตัว
อาหารและยา
พออละว่ามันบ่
<laughs> แต่ว่าขี่ๆเรียกธรรมชาติก็ร้อยหกสิบห้าความไม่ยอมครับกล้วยตัวนี้
อ่าถ้าเฮาปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงฝูงเนาะ
แม่นครับเพราะมันขาเหี่ยวคอขาเหี่ยวเล็บตั้งเล็บจิกดีครับคอขาใหญ่ <laughs> ผมมักอีเด้มักเบิ่งเล่าอยู่แต่ตายเล่าแน่นอนอยู่ไอ้เสีย
ตาสิ ตา ตาสิอยากให้ควายยักษ์ควายใหญ่ก็ต้องมีอย.พร้อม
แม่นครับต้องมีออยทุกสิ่งทุกอย่าง
อาหารและยาพี่น้อง
อาหารและยา แล้วอย่าลืมหยามันด้วยแหละ
เบิ่งพี่น้องครับโอ้
ครับ เอาใครเพิ่นเบิ่งได้ไหม
สายเลือดเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามลึกๆเลยพี่น้องครับสายลึกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
เขามาเบิ่งตนเบิ่งตัวซะก่อนละถามถามสายเลือดเพิ่นนะครับแต่ว่าที่แน่นะครับพี่น้องเฮามันสู่สายตาบ่ได้อีหลีพี่น้องครับ
ครับ
ถ้ากระดูกกระเดี่ยวใหญ่ตนตัวลำชิงไปขอแข้งขอขาสูงตั้ง
เขียนบ่ชุดผมเอามาบางหันที่ว่าเปิดช่องไอ้ก็ได้ขาย
ครับ
ชุดมาแต่เขานี่ผมบ่บ่ถอดตัวดีจักตัวครับคุ้ย
อ๋อที่ที่ไอ้นุ่มหน่อยที่มาเปิดอยู่นี่นะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้มันก็คนละเกียรติเนาะ
ครับขนาดแม่ซ้ำกัน
พวก
แล้วนี่เฮาพัฒนาไป ก็เน้นสายเลือดไปนำครับเพราะว่าควายงามก็สามารถที่สิเกิดได้ทุกคอกแล้วครับคุมื้อนี้
เนาะ
ควายใหญ่ก็คือกันครับสามารถที่จะเกิดนำเฮาได้ทุกคอกครับ
อืม ซ้ำเฮาซื้อเลขกันเนาะ
แม่นครับ
มีสิทธิ์ถือดิเนาะ
เพราะว่า สองสาม ปีมานี่ก็ดำเชื้อก็ได้กระจายไปหลายแล้ว
อ่า
เพราะว่า เลือดแต่ละเลือดมันก็สามารถทะลุควายงามควายใหญ่ได้หมดครับเฮาก็พัฒนาไปครับ
แล้ว แล้วบัดนี้คือมันเกิดขึ้นหลายแล้วทั่วประเทศแล้วตอนนี้
แม่นครับ
นะครับทุกสายเลือดนะครับเพราะว่าพี่น้องเบื้องในยอดขายของ
แม่นครับ
ยอดขายของเอ่อพ่อพันธุ์แต่ละตัวโลดพี่น้องเฮานะครับว่ายอดขายเพิ่นไป เพิ่นไปเท่าไหร่แล้วพี่น้องครับแล้วก็ควายลูกเกิดเนี่ยเกิดหลายคักเลยพี่น้องครับ หมายถึงว่าการพัฒนานี่คือเจนเก่านี่มันมันหมดไปแล้วเนาะ
แม่นครับอ้ายคู่มือ
น่าจะหมดไปแล้ว
แม่นเขาสนามก็มีแต่ตัวใดบ่ดีก็ไปเกียกเพียอยู่ <laughs> เวียดนามหมดล่ะมื้อนี้ ไปเกียกเพียอยู่พุ่นหมดครับเพิ่นเพิ่น
<laughs>
มันเป็นก่อหลายกว่าครับอยู่เวียดนามเพิ่นบ่มีพื้นที่เลี้ยงซ้ำเฮาดอก
ครับ
แม่นสิยี่สิบปีสามสิบปีมันก็มาซื้อเฮาคือเก่า
อืม
หันควายมันอึดมันก็แพงคือเก่าครับ
อ่า
บางหันควายมันหลายมันก็ถูกไป
ก็ธรรมดาเนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้ถือเกินเนื้อครับ
นี่พี่น้องครับ โอ้ต้นตัวลำชิงพี่น้องเบิ่งเอาเลยพุ่นนะ
หันผู้ใดสิพัฒนามีพื้นที่หลายๆผมก็แนะนำอยู่ครับพอนี่ซื้อแพงๆเลยแม่ก็ซื้อ สี่ห้าหมื่น นี่ครับ
เนาะ
แม่นครับ สี่ห้าหมื่น ซื้ออีกสี่ล้านก็ได้ฮอดเป็นร้อยตัวพุ่นเด้ควาย
แม่นี่ดีแล้ว
ครับ
ปาดพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาเบิ่งตัวจริง
หันแพงไงมันแพงที่พอครับพอดีก็ดูง่ายนี่คือง่ายแน่นอนครับควาย มีสายเลือดนำ
ถ้าพอใหญ่นี่บ่อยู่หรอกเนาะ
แม่นครับไปยังซีเวียดนามเขาก็เรียนต่ำครับแม่นเฮาสิบ่ได้ขายเป็นเนื้อเป็นงามแต่ว่ามันก็ได้ราคาดีครับ
อันนี้อันนี้ผมบ่ได้บูลลี่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสังเกตเบิ่งเมียฝรั่งเด้อพี่น้อง
แม่น
<laughs> เดี๋ยวบอกค่อยๆกันนะเทียอยู่ข้างๆเพิ่นนี่ <laughs> เออคันนั้นคันสมมุติว่าคนบ้านเฮาเนี่ยมีเมียฝรั่งไอ้ผู้น้อยๆนี่เนาะบิวเนาะ
<laughs> แม่นครับแม่นแม่น ครับ
ไปได้ผัวฝรั่งลูกมาเนี่ยสูงขนาดนี้เนาะ
ครับไอ้
หัวหัวขาวตาฟ้าพร้อมนี่เนาะ
ครับ
เอออันนี้เว้าเว้าสนุกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บูลลี่กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อันแม่นอีหลีอีหลีอย่าถิ่มเนื้อครับอย่าถิ่มเนื้อแม่พันธุ์นี่ให้มันเป็นเพชรอุดรเหรอครับดีคุ้ย
อย่าถิ่มเนื้อนะครับอันนี้ก็ อ่าถ้าถ้าเป็นแม่พันธุ์เนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องใหญ่มากกันบ่
บ่จำเป็นครับอ่างๆยาวๆครับ
ว่าว่าแต่พอใหญ่เนาะ
อ่างๆยาวๆคือจังเมียเผือกผมมาให้มึงหั่น
ครับ
ให้มันเป็นอ่างยาวมันให้ลูกดีครับคุ้ยอ่างคุ้ยยาว
ได้การอยู่นะครับ
มันบ่ผิดคำผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าดอกครับ
โอ้ เพิ่นก็คัดมาแล้วเนาะผู้เพิ่นผู้เพิ่นพาเฮาเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ ครับ
เอาพี่น้องครับให้เบิ่งพ่อสังเขปนะครับแต่ให้พี่น้องมาเบิ่งเน้นมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มาจับมาบายเบิ่งนะครับเอาปล่อยธรรมชาติเบิ่งไหม ปล่อยธรรมชาติเพิ่นเลย ไปเลยไปเลยจูงยาวๆเลย
ผู้ใดมักกับว่าเมือง
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาพี่น้องเฮา
ครับบ่นี่ก็มาเล่นน้ำกันยังดีครับ
หนังข้อตำยามนะครับ
มื้อวานก็อีพอบ้านหนองคูขาดครับมา มาหาเมื่อวานเมื่อก่อนก็มาหาว่าเบิ่งช่องไอ้ชายนี่แหละครับฝากขอบคุญขอบคุณครับผม
อ่า นั่น เอาขอบบุญขอบคุณ
มาเที่ยวเราก็มักตัวนี้แหละ
นะครับ
แต่เงินเราบ่พอผมก็ปันให้เราตัวสี่หมื่นกว่าบาทไป
อืมได้ไปแล้ว
แม่นครับมันก็มีคู่ค้าครับควายอยู่คอกผมมีทุกค้า
นั่นพี่น้องเฮา
ครับ ต้นทุนมันก็บ่คือกัน
เอามีมีถูกราคาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
ผู้ใดหาอนาคตควายยักษ์กับมาเบิ้งนะครับผู้ใดมีทุนที่สาหาหมื่นกับมาเบิ้งพี่น้องครับ
แม่นครับ
มีมีทุกอย่างพี่น้องเฮาพ่อให้พี่น้องได้เลือกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ครับ
มักตัวใดยังเขามาคุย โทรมาถามเพิ่นนะครับพี่น้องเฮาเอาอีกรอบนะครับเบอร์โทร
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับทางเฟซบุ๊ก ก็ได้ครับภูมิใจควายไทยครับผม
นี่นะครับภูมิใจควายไทยแล้วก็บิวเนาะ
ครับฝากติด ครับฝากติดตาม
มีสองเฟซด้วยพี่น้องเด้อบิวนะครับภูมิใจควายไทยนะครับ
ครับผม อันของแฟนนี่เป็นภูมิใจควายไทยครับของผมนี่เป็นบิวภูมิใจควายไทยครับ
ครับ
ผู้ใดบ่ฮู้วิธีการเลี้ยง ก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับ
ครับ
มันก็จังหวะเนาะก็เสียควายเนาะมันก็มีผู้มักผู้ชอบ
แมนแมนครับแมน
ก็เห็นอยู่มื้อนึงหั่น
เฮากับบ่สามารถที่สิ
เฮา เฮาจะเอาเจ้าเฮาจะเอาเจ้าเงินไปซื้อครับ
อ่า
บางเทียควายนั่นมันบ่ได้กินแต่หัวอาหารครับ
ครับ
บางเทียมันเลียเปียกไปมันก็อยู่ได้ครับ บ่
เฮ้ย
บ่อยากให้พากันคิดในเชิงลบจังซี่นะครับให้เลี้ยงง่ายๆให้กินแต่หญ้ากับเฟี้ยงครับ
มันแมนลีติ อืม ครับ
ให้มึงต้นแบบพญติกไว้ครับเฮาก็เลี้ยงคือเพิ่นนั่นล่ะ
อืมแล้วแล้วอายุควายก็ยืนพร้อมเนาะ
แม่นครับอ้ายแม่นแม่น
นะครับบ่บ่อันตรายต่อควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลี้ยงธรรมชาติถึงเพิ่นสิจ้อยสิผอมแต่ว่าสุขภาพเพิ่นดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น ครับ แม่นครับ
นี่นะครับคือธรรมชาติของเพิ่นพี่น้องครับ
ควายดีคือให้ลูกได้ทุกปีครับ
อืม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 
บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับตัวดีมันเป็นจังไดให้ลูกได้ทุกปีแล้วก็
อ่าอ่า
พวกตำนี้ตำหยังเขาก็มึงเอา
อ่าเบิ่งเอา
ครับ
แล้วแต่ความชอบเฮา
เดี๋ยวแต่ความชอบเฮาบางคนก็มาหางดอกครับ
อ่า
ไม่มีเด้
อ่า
บางคนก็มาหางดอกครับบางคนก็มักหน้าแดงหางดอกไปจังซี่มันมักบ่คือกันครับคนเฮา
กับกับขวัญเนาะอ้ายก็อยากเว้าอยู่ดิบางเทื่อถามมันใหญ่อีหลีนี่กับบ้านหัวแตกนี่บ่ได้เกี่ยวดอกกันบ่
บ่บ่บ่ได้เกี่ยวครับ
บ่ได้เกี่ยวเลยเนาะ
เวียดนามผมบ่ได้ว่าขวัญนั้นขวัญนี้เลยครับ
บ่มัน มันมันบ่ได้มีผลแหมก็ว่าแหมมันเหมือนสมัยไถนาแต่สมัยตะกี้หรอแหม
ครับมันหมดสมัยดื้อดันแล้วควายหัวแตก
เนาะ อืม เฮาก็ต้องเป็นแบบใหม่พี่น้องครับเฮาก็ต้องพัฒนาให้มันใหญ่มันยักไปนะครับเรื่องขวัญเรื่องหยังกับพี่น้องครับผู้มักศาสตร์มักอันนี้ก็เบิ่งเอาเนาะ
แม่นครับ เฮาเฉลี่ยใส่เลยว่าปีนึงเฮาขายได้จักสามแสนนี่มันก็ตกเดือนละ
นะครับ
สองหมื่นห้าพัน ได้ครับเฮาสิเลี้ยงสิบตัวเฮาปีนึงเฮาขายได้ สามแสน มันก็ สองหมื่นห้าพัน ได้ครับมันก็ดีกว่าไปเฮ็ดงานกรุงเทพเสี่ยงบ่ครับงานกรุงเทพ
แมน อันตรายเนาะ
แม่นครับมันอยู่ที่เฮาจัดการครับเจ้าบ่ผมมันยังอยู่ได้
อ่า
แนวคิดนี่มันอยู่ที่เฮาจัดการครับ
แมนแมนแมนพี่น้องครับเนี่ย
บางเทียมัน ก่อนสิเลี้ยงควายนี่มีหญ้าคือดีที่สุด
อืม
เตรียมเตรียมไว้เมื่อคู่เหี่ยวหญ้าโป่งได้คาศอกหาซื้อควายเลยครับบ่แม่นว่าไปซื้อควายบ่มีหญ้าเด้ครับ
อืม อืม อืม
ถ้ามีหญ้าบ่กินเฟี้ยงก็ได้ครับควาย
ถามว่าท่านมีหยาเนี่ยไปซื้อควายได้ซื้อหัวอาหารอีกดิเนาะ
แม่นครับอ้ายแม่นแม่น
<laughs> ตืมไปอีก
เฮา เฮาเมืองในความเป็นจริงครับเฮาเมืองบ่แม่นว่าเมืองแต่เรียนน้ำน้ำกระเสียเรียนน้ำกระเสียก็ก็ดีอยู่ครับมันเป็นของเฮาเฮาทับออกมาเรียนน้ำกระเสีย
อ่า
แต่ว่าอันตามไปซื้อนี่เฮาจะไปเรียนน้ำกระเสียครับตาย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 หมด
อืม นั่นพี่น้องเฮานะครับเอา
ซื้อเอาน้ำสายตายของครับ
จากผู้เอ่อจากผู้ที่เคยซื้อเคยขายนะครับควายราคาถือก็ขายเนื้อก็เคยขายก็เคยขายเคยขายควายงามนะครับควายเงินล้านก็เคยขายพี่น้องเฮานะครับ
งัวผมก็เคยขาย
ขายไปหลายตัวแล้ว
หันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่หันขาดทุนนี่ เศร้าเฮ็ดหยังเลย บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังดอกอีหลี
บ่ต้องไปใส่ความคืนอื่นเนาะ
แม่นหันบ่ตาย เด้หันบ่ตายหมดของบ่มีทางเก่ง
เออ แม่นอีหลีพี่น้องเฮานะครับเนี่ยแน่นอนอยู่พี่น้องเฮานะครับ เอาฝากพิจารณาเอาพี่น้องครับฝากพิจารณาเอานะครับมักไผมักไผมักมันมักเพิ่นมักโตเนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับความใหญ่ความยักษ์ก็มีพี่น้องเฮาความเนื้อความหนังก็หลายพี่น้องครับให้ไปเลือกเอานะครับนี่
แม่นครับโทรมาต่อรองเอา
วันนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ